ลูกขออนุญาตบำเพ็ญบารมีด้วยกายวาจาใจติดกระเบื้องหน้าห้องน้ำอุบาสกนะเจ้าค่ะเพื่อน้อมถวายบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่งเจ้าค่ะ คนปูน คนปูนค่ะ แบ่งบุญให้ทุกคนนะคะ วันนี้ที่ห้ามิถุนายนพศหกสี่ค่ะ คุณแม่ติดกระเบื้องหน้าห้องน้ำผู้ชาย คนปูน น้ำบุญให้ทุกคนที่ได้ดูนะคะ ติดแผ่นแรกแล้วค่ะ ช่าง ช่างอะไร ช่างฝึกหัดค่ะ ไม่ใช่ช่าง มือโปรนะ อยากเอาแรงกายถวายพุทธเจ้าค่ะ เขาเอาอันนี้วัดระดับ ถ้าจะให้มันสลบลงทางไหนก็ดูน้ำ ให้ลงทางโน้นหน่อย แล้วให้ลงทางนี้ก็ดูลูกดิ่ง ให้ลงทางนี้ก็ดูลูกดิ่ง ลูกน้ำค่ะ ถามนายช่างค่ะ ว่าแต่จะให้มันดิ่งลงไหนจะรู้ได้ไง เขาบอกใช้หลอดน้ำในวัด คุณแม่ก็ได้ได้วิชา ไม่จำเป็นแล้วแบบนี้ ซื้อแต่กระเบื้องกับทรายกับปูนคุณแม่ลงมือเองเลย ดิ่งละ